จ๊ะ น้ำทิพย์ เอเผือ ตื่นเช้ามากะลูกมาลินขี้ดินทรายพูนเต็มเกือบเนึง ไหนไหน แมวหองอะเลย เออ ทิพย์จ๋า ไปเผือบ้านนี่ ซื้อฮะซื้อแอะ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 นานน่าเร็วไปเฮอลินเดอร์ เอายิ้มหวานยิ้มหวานเร็วๆ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แน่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  เอะเอะเอะ เอะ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  หยุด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  หยุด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 ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เบิ้ง ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยพี่หนู แมวกัดน้ำเพชรแล้วพู อุ้ย นั่น เสียงไอ้น้ำเพชรให้ผู้ น้ำเพชรจ้า น้ำขี้แตกเหรอ น้ำทิพย์ขี้แตกเหรอ นั่นนั่นนั่น ไม่ได้ไม่ได้ มีโยกขึ้นสูงเด้อ เฮาตาได้ เวลาเฮาตา นั่นนั่นนั่น น้ำทิพย์ นั่น ยายเด้เนาะ อยู่นี่เด้อน้าเล็กไปปิดน้ำก่อนเด้อ